ดูเพชรราชาวราชอรัญญานามวงอะไรเนี่ยลองดู นะฮะเพชรราชาวราช คำถามว่า ทำไมสังคมเนี่ยสนใจคนบางคนแต่ไม่สนใจคนบางคน ทำไมสังคมนะฮะสังคมเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพชรราชาวราช มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติเมธินี มีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของตัวผมนั้นผมเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนแต่มันมี list อยู่ มันมีประวัติการเขียนอยู่ มันมี log ของคนเขียนทั้งหมดอยู่ เขาก็เขียนกันทีละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อย มีข้อมูลก็เอามาเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่าสังคมให้ความสำคัญอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะฮะในที่นี้ผมถามว่า สื่อสังคม นะฮะที่เรากำลังให้ความสำคัญนั้นมันคืออะไร มันคืออะไรในที่นี้นะฮะนี่ผมให้ดูของฝรั่งก่อนนะฮะเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเราดู จากตรงนี้ถ้าเราดูอย่างนี้นะฮะเราเห็นว่า เมื่อมีเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมันมีจุดเด่นมากเลยในเรื่องของทางด้านสิ่งที่เราเรียกว่า Connectivism การเชื่อมต่อ เพราะเรานึกดูนะว่าเราเองเนี่ยถือโทรศัพท์มือถือใช้ BB Android iPhone ใช้อะไรก็ตามแต่เรามีขีดความสามารถการเชื่อมต่อแล้ว เมื่อเรามีขีดความสามารถการเชื่อมต่อเนี่ยเราเชื่อมกับใครก็ได้ เชื่อมกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเชื่อมกับใครก็ได้นี้ระบบสื่อสารมวลชนในโลกนี้เลยเปลี่ยนเร็วมาก เลยเปลี่ยนเร็วมากนะฮะ และเปลี่ยนไปในลักษณะที่ไม่สามารถใช้ทฤษฎีเก่าได้เลย เพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งที่คุณเรียนมาอาจใช้ไม่ได้เลย เพราะเนื่องจากว่านะฮะการเปลี่ยนแปลงของทฤษฎีทางสื่อสารมวลชนเนี่ยมันเร็วมาก มันเร็วมาก ผมลองให้ดูต่อว่า ทำไมนะฮะ social network สื่อสังคม ทำไมนะฮะไอ้ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยมาร์ค มันมีอายุแค่22เองตอนที่มันทำ Facebook ตอนนี้ก็ประมาณสัก25มันไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องเรียนหนังสืออะไรเลย ไอ้คนนำสตีฟ จ็อบส์ Apple นะวันนี้ร่ำรวยเป็นบริษัทที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ใหญ่กว่า Microsoft อีก ใหญ่กว่า Microsoft อีกนะฮะ Apple ตอนนี้ มันก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ต้องเรียนหนังสือเลย นะฮะในที่นี้แต่มันมี innovation มีความคิดมีอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมสตีฟ จ็อบส์ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะฮะการเรียนหนังสือบางทีไม่ได้ช่วยอะไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเองคิดหรือว่าเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะในนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูต่อว่า สิ่งที่เรากำลังจะมองในลักษณะตรงด้านนี้ มันคืออะไร มันคืออะไรในลักษณะนี้ ผมจะเห็นว่า สิ่งที่สำคัญในขณะนี้นะฮะที่เป็นมูลเหตุของการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยเนี่ยก็เจอจากการพัฒนา3แนวทาง แนวทางที่1คือนะฮะขีดความสามารถของการประมวลผลนี่มันดีขึ้น อันที่2นั้นเนี่ยนะฮะการเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยมากขึ้น อันที่3ในที่นี้คือการเชื่อมต่อเนี่ยได้ดีขึ้น ถ้าถามบอกว่าโอ้ยมันทำไมประมวลผลดีขึ้นมันทำอะไรต่างๆดีขึ้นณวันนี้นะฮะผมยกอย่างง่ายๆเนี่ยนะฮะผมใช้อะไรฮะ iPad นะฮะผมใช้ iPad ในที่นี้บอกว่าทำไมใช้ iPad ก็เพราะว่ามันเล็ก มันกินไฟน้อย เปิดมาปุ๊บผมดูเมลได้เลย แค่เพียงแค่ 2-3 นาทีผมก็ได้ benefit กำไรกว่าใช้ไอ้โน้ตบุ๊กนี่ละ เปิดโน้ตบุ๊กกว่าจะ start up กว่าจะอะไรต่างๆแต่นี่คือนะฮะทันทีที่ผมเปิดนะฮะทันทีที่ผมเปิดเนี่ยนะฮะปั๊บนะฮะอันนี้คือตารางนัดหมาย ผมว่าพยายามมาใช้มอนิเตอร์ดูว่าตารางนัดหมายต่างๆเนี่ยนะฮะในที่นี้นะฮะ ว่าถ้าบอกว่าตารางนัดหมาย นะฮะ ตารางนัดหมายผมในขณะนี้ก็คือนะฮะบอกว่าเมื่อระหว่างทางตอนเช้าก็ต้องการติดต่อกับอาจารย์แก้ว สิ่งที่สำคัญก็คือผมก็ต้องมีข้อมูลมีอะไรต่างๆนี้อยู่ มีสถานที่มีอะไรต่างๆนะฮะทีนี้ถ้าเราดูในที่นี้เห็นว่ามันมีการเชื่อมต่อมันมีอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายได้ง่ายนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนสถานะ ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองว่ากำลังเปลี่ยนสถานะอย่างไร โลกของการเปลี่ยนแปลงหรือกำลังเปลี่ยนสถานะอย่างไรณวันนี้เราคิดอย่างนี้พรุ่งนี้มันไม่ใช่ละ อีกเดือนหนึ่งปีหนึ่งข้างหน้ามันไม่ใช่ละมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลย ที่มันเปลี่ยนไปเร็วในนี้มันคืออะไรนะฮะมันคืออะไรสิ่งที่เราอยากจะต้องมาคิดหรือมาอะไรต่างๆผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าณวันนี้การเรียนหนังสือด้วยคอนเทนต์นั้นเนี่ยไร้ความหมายหมดเลย ที่ไร้ความหมายคืออะไรครับนะฮะด้วยคอนเทนต์คือคุณเรียนเพื่อที่จะสอบ ถ้าเอาคอนเทนต์มาว่าคุณทำได้ไหมคอนเทนต์มาเพื่อความได้ไหม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้นะฮะคุณถามผมมาแหละอะไรก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องเรียนเลย วันหนึ่งไปบรรยายที่ตรงนี้ลำลูกกาโรงเรียนถนนนิมิตใหม่นะ โรงเรียนนวมินทร์ ผมถามว่าอาจารย์ถามมาเลยอะไรก็ได้เป็นอาจารย์ครูโรงเรียน นะฮะถามผมเลยเดี๋ยวนี้เลยมาอะไรก็ได้ อาจารย์ก็ถามไงไหมฮะ อุลตร้าแมน บินด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อวินาที ผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองตอบแล้ว ในที่นี้ตอบเลย คุณอยากดูไหมฮะว่าผมทำไง นะฮะ ยังไม่รู้จักอุลตร้าแมนเลยในขณะนี้นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะฮะผมลองดูนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะฮะ ผมบอกว่า <coughs> นะฮะ อันแรกนะฮะผมไม่รู้ทำไงเนี่ยนะฮะผมเข้าไปหากู นะฮะลองดูว่าในยุคของข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะฮะ มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายหมดเลย สมมุติว่าผมบอกว่าผมถามอุลตร้า แมน เขาก็บอกว่าอุลตร้าแมน <coughs> ผมง่ายนิดเดียวนะฮะเอารายการแรกเลยจากวิกิพีเดีย เป็นภาษาไทยด้วยในที่นี้ พืชเดียวสแกนโอ้มีข้อมูลจำเพาะ เขาบอกบินด้วยความเร็ว5 มัค แต่5 มัคนี้ยังตอบไม่ได้เพราะอาจารย์ถามผมว่ากี่กิโลเมตรต่อวินาที ใครรู้บ้างครับ จะทำไงต่อ ทำไงฮะ5 มัค แปลงคุณทำไงแปลง คุณทำไงแปลง มัคคืออะไรครับ เท่าความเร็วแสง ใช่ นะฮะในที่นี้ เพราะนั้นถ้าดูดังนี้เนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้นะฮะในขณะนี้เอาผมทำให้คุณดูอีกนิดหนึ่งในขณะนี้นะฮะ ผมรู้ทำไงในขณะนี้นะฮะ ผมถามในที่นี้นะฮะ ผมโทษทีนะฮะ นะฮะ นะฮะ <coughs> ผมเองนะฮะไปที่ Mathematica นะฮะผมสมมุติว่าณตอนนี้เสร็จแล้วผมก็บอกว่า5 max นะฮะเท่ากับ เท่าไรในหน่วยกิโลเมตรต่อวินาที นะฮะ <coughs> แล้วตอบมาเลย 1.707 กิโลเมตรต่อวินาที ผมต้องรู้ไหมฮะ ผมมีคำตอบให้ละ คำถามต่อมาบอกว่า เราเรียนหนังสือไปทำไมฮะ เรียนหนังสือไปทำไมฮะในขณะนี้ เพราะไม่เห็นต้องเรียนเลย ผมย้อนถามอาจารย์ใหม่ทีบอกว่าอาจารย์งั้นผมถามกลับดีกว่า ผมถามว่าอายุของ Sugar Eyes รวมกันเท่าไหร่ รู้ไหมฮะ อายุของ Sugar Eyes รวมกันเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าคำถามนี้ไปถามเด็ก เด็กแค่เวลาแป๊บเดียวเองตอบผม
ตาของน้ำตาล
เด็กแค่เวลาแป๊บเดียวเองตอบผม นะฮะ พอถามอาจารย์อาจารย์ก็คำถามแรกคือไอ้ Sugar Eye นี่มันคืออะไร นะฮะต่างๆ อ้าวณวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นในลักษณะของการศึกษาที่คุณกำลังศึกษาอยู่ ผมถามว่าการศึกษาในที่นี้นะฮะ มันไม่เกิดประโยชน์เลยไหม มันไม่เกิดประโยชน์เลยไหม จากนี้ต่อไปในลักษณะนี้คุณให้ผมทำเลขให้ดูไหม คุณเอาเลขข้อไหนมาเลย ผมไม่ต้องเรียนเลยมาทำผมจะทำให้ดู แคลคูลัสก็ได้ เพราะฉะนั้นนะณวันนี้นะฮะเราเห็นว่า มันผิดไปหมดแล้วนะฮะลักษณะต่างๆนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีพลังของดิจิตอลเนี่ยแค่ไหน คุณมีพลังของดิจิตอล แค่ไหน เพราะเรารู้ว่า สิ่งที่ต้องการนั้นก็คือว่าเรากำลังมุ่งเน้นไปที่ปัญญาของคน เราต้องกำลังมุ่งเน้นเนี่ยไปสิ่งที่เราเรียกว่านะฮะ power ของเรานั้นเนี่ยมันอยู่ใน cyber space power ของเรานั้นเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบใหม่ อยู่ในรูปแบบใหม่นะฮะในที่ต่างๆนี้ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่านะฮะ ตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคืออะไร ทีนี้ ผมอยากจะให้ดูนะฮะว่า นะฮะ เรามี visibility เนี่ยสูงมาก พลังของการ visibility คือการมองเห็น เรามีพลังของการ access access ก็คือการเข้าถึง มีได้มากมายเลย เพราะฉะนั้นมีได้มากมายแบบนี้นะฮะผมถามว่าณวันนี้จำหมายเลขโทรศัพท์ตัวเองได้ไหม จำได้ไหมฮะ ได้จำได้ไหมฮะ ไม่จำเป็นต้องจำเลย จำเป็นต้องจำไหมฮะ หมายเลขโทรศัพท์เพื่อนคุณจำได้ไหมทำไมไม่จำอ่ะ เพราะฉะนั้นณวันนี้นะฮะ สมองไม่ใช่แล้ว คุณนึกว่าสมองไว้ทำไมฮะ สมองไม่ไหมไม่จำ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าถามบอกว่าไอ้หมายเลขโทรศัพท์เพื่อนเป็นไง คุณเริ่มบอกว่าเฮ้ยนะฮะจะทำยังไงดีกับมัน ถ้าโทรศัพท์มือถือคุณหายทำไม หายทำไมฮะ อ้าวแล้ววันนี้ เราเห็น